สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก มานำเสนอให้กับพี่น้อง ได้ รับทราบรับรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์ อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง ซึ่งวันนี้จะนำมา เรื่องราวเกี่ยวกับ การคลอด ของวัวควายมาเล่าให้พี่น้องฟัง นะครับ บางคนเนาะบางคน มุ่งหวังมากนะฮะมุ่งหวังมากว่าจะต้องได้ตัวเมีย นะแต่ปรากฏว่า มันไม่ได้อย่างที่หวังไม่ได้อย่างที่ฝัน นะเพราะว่า วัวควายคลอดมาปุ๊บเป็นตัวผู้ นะพอเป็นตัวผู้ปุ๊บเกิดความ จะเรียกว่ายังไงอ่ะไม่ไม่ถูกใจ นะ การเลี้ยงดูก็ปล่อยแบบทิ้งๆกว้างๆไม่ได้ดูแลเป็นอย่างดี ซึ่ง ผมขอบอกพี่น้องว่า เอ่อเป็นเรื่องที่ผิดนะครับเป็นเรื่องที่ผิดมาก ไม่สมควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะว่าอย่างเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเช่นเช่นตัวผมเองเนี่ย ของผมนะครับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี นะถึงแม้ว่า คลอดลูกตัวผู้มา เอ่อ เรา อาจจะมีข้อ ตำหนิทางใจว่ามันไม่สามารถให้ลูกได้ ก็ไม่จริงนะครับพี่น้อง พี่น้องคิดใหม่ได้เลย ซันดาฟาร์มไม่เคยคิดอย่างนั้นนะครับซันดาฟาร์มทำคิดยังไงครับทำยังไงครับ มาฟังกันเลยครับ ซันดาฟาร์มเองนะครับ ปีนี้ ได้ลูกตัวผู้แล้ว สามตัว นะครับแต่ก็ ตัวแรกเป็นควายเผือกเป็นลูกของเจ้า ปังแปดริ้ว ก็ได้ขายไปแล้วนะครับขายทั้งๆที่ตัวเล็กๆนั่นแหละแต่จะส่งมอบกันคือตอนเก้าเดือนสิบ เก้าถึงสิบเดือนนะครับเดือนตุลานู้นแหละครับนะ เดือน ประมาณนั้น นะฮะแล้วก็ อีกสองตัวก็เป็นตัวผู้อีกนะฮะ ซันดาฟาร์มเองก็เลี้ยงดูปกติครับให้การดูแลเอาใจใส่ดีมากปกติเพราะซันดาฟาร์มถือว่าคลอดมาคือกำไรแล้วขออย่างเดียวอย่าเสียชีวิตตอนตายอย่าพิการอย่า มีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าพิการมีตำหนิมันก็จะทำให้เราขายยากขายไม่ได้ราคาเนาะแต่ขอให้คลอดมามีอาการครบสามสิบสองมีอาการแข็งแรงไม่ตาย อันนั้นซันดาฟาร์มถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดแล้วครับ แล้วก็ถึงเป็นตัวผู้ซันดาฟาร์มก็จะฟูมฟักทนุถนอมให้เขาอายุได้ครบ สองปีครึ่งถึงสามปี แล้วเราค่อยขายให้ออกเป็นพ่อพันธุ์ไป นะถึงแม้ว่าอาจจะขายได้ถูกกว่าตัวเมีย นะครับก็ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ถูกกว่ากันนิดหน่อยไม่เป็นไรสมมุติขายพ่อพันธุ์ได้เจ็ดแปดหมื่น เราก็ รอเวลานั้นนะครับรอเวลาให้เขาโตขึ้นมานะโตขึ้นมาเราอาจจะขายได้เป็นแสน นะโตขึ้นมาเต็มวัยพอทับได้เราก็อาจจะขายได้เป็นแสนหรือขายได้หลายหมื่นก็ช่าง พอขายได้แล้วทำยังไงต่อครับพี่น้อง เราก็ไปซื้อแม่พันธุ์สิครับ ซื้อแม่สาวก็ได้หรือพี่น้อง ใจร้อนซื้อแม่อุ้มท้องก็ได้ครับเอามาทดแทนสิครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าคลอดมาได้ลูกตัวเมียก็จริงอยู่ มันก็ต้องใช้เวลาเลี้ยงสองปี สามปีถึงจะมีน้องคลอดออกมาได้ถูกไหมครับพี่น้องครับ สามปีนะนะถึงจะได้ลูกได้ ถึงจะได้ลูกมายนโฉมเพราะฉะนั้น พี่น้องครับพี่น้องเลี้ยงให้ได้สองปีครึ่งเลี้ยงให้ได้สามปี ขายออกไปแล้วไปซื้อตัวแม่อุ้มท้องมา ซื้อตัวเมียอุ้มท้องมาเลี้ยงทดแทนเขา มันก็ได้เหมือนกัน นะพี่น้องไม่ต้องมาเสียอกเสียใจว่าแหวได้ตัวผู้นะครับไม่ต้องไปแอครับ ตัวผู้ก็บางตัวขายได้แพงกว่าตัวเมียนะ นะอย่างลูกตัวผู้ของซันดาฟาร์มบางตัวเนี่ย ซันดาฟาร์มขายได้แพงกว่าตัวเมียนะครับพี่น้อง นะ แล้วเราขายตัวผู้ออกไป เราก็ไม่ได้ขายไป ไปให้เขาไป ขี้ร้ายอะไรเราเลี้ยงเขาให้ดีนะครับเลี้ยงดูแลเขาให้ดีให้เขาใหญ่ให้เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ขายได้ราคาเป็นพ่อพันธุ์ได้นะถึงแม้ว่าพี่น้องจะไม่ขายเป็นพ่อพันธุ์จะไปขายเป็นเนื้อก็ไม่ได้แปลกอะไรถ้าเราเลี้ยงอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีร่างกายเขาแข็งแรงรับรองได้ครับเราก็เอาเงินจำนวนนั้นไปซื้อ ควายท้องควายสาววัวท้องวัวสาวเข้ามานะครับพี่น้องก็จะได้ควายมีคุณภาพแล้วเราก็จะได้ควายสายต่างด้วยเราก็จะใช้พ่อตัวเดิมทับได้อีกตัวเดิมตัวเดียวกับทับแม่มันนั่นแหละนะการพัฒนาก็จะลุดหน้าไปได้เร็ว พี่น้องไม่ต้องเสียใจนะครับหญิงก็ได้ชายก็ดีนะครับนะสำหรับคลิปนี้ฝากดูแลช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าถูกใจก็ฝากดูแลด้วยนะครับสวัสดีครับ